สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันก็อยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยกะเหรี่ยงนะคะ นี่ปันก็มากับน้องๆนะคะ น้องๆชาวกะเหรี่ยง ใช่ไหมจี
ใช่ค่ะ
น้องเขินกล้องนิดนึงนะคะ นี่ ปันก็จะพาทุกคนเนี่ยมาชมประเพณีชาวกะเหรี่ยงนะคะก่อเจดีย์ทรายแล้วก็วินเทียนกันค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าไปข้างในนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าขวางทางคนอื่นมากเลยค่ะเราก็จะพาไปชมข้างในนี่คือเขาก่อเจดีย์ทรายไปแล้วนะคะ แต่ว่าปันมาไม่ทัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสาวๆเนี่ยเขาก่อเจดีย์ทรายกันสวยแค่ไหน ไปค่ะตามไปรับชมกันนะคะ ตอนนี้ปันก็อยู่ในสถานที่ก่อเจดีย์ทรายแล้วนะคะ นี่นะคะ อยู่ด้านหลังปันค่ะ และอันนี้คือเสาหงส์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้คือเขาเอาไว้ก่อเจดีย์ทรายนะคะ นี่ปันก็จะพาไปดูนะคะ
เหมือนแอร์ปอเลยอ่ะ เป็นน้องแอร์ปอเลยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอคะ น่ารักเหมือนน้องแอร์ปอเลย
อยู่นี่อีกวัน
มันเอากลับไปแล้วอะแสดงว่า ก็ให้เสร็จก่อนไม่เป็นไร สวยไหมคะ
ได้ไม่เป็นไรสวยค่ะ นี่ พี่เขามาถามว่าเหมือนน้องแอร์ปอเลย น้องแอร์ปออยู่ภาคเหนือนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ธูปเทียนสำหรับเอาไว้วินเทียนกันนะคะ นี่ สวยเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เวลาวินเทียนกันนะคะรอให้มันทุ่มครึ่งก่อนค่ะแล้วค่อยวินเทียนนี่เป็นรอบๆนะคะ เอ๊ะหรือว่าเมื่อกี้ป้าปันบอกว่าน่าจะเป็นทางนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นรอบๆสัก3รอบค่ะ แล้วก็จบนะคะ ทุกคนเมื่อกี้พี่เขาว่าทักมันผิดใช่ว่าใช่น้องแอร์ปอหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เขาเห็นว่าปันนะใส่ชุดกะเหรี่ยงแบบทางภาคเหนือนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วปันเป็นคนกะเหรี่ยงพม่านะคะ แล้วเห็นชุดแบบที่หลายคนใส่กันเนี่ยก็คือกะเหรี่ยงไทยนะคะ ปันก็จะพูดเหมือนเขานี่แหละค่ะ ภาษากะเหรี่ยงอะแต่ว่าสำเนียงอะมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ปันพูดอะมันจะไปแบบ ก็นั่นแหละมันไม่เหมือนกันนะคะ เวลาปันพูดอะไรอย่างเงี้ยป้าเขาก็จะแอบงงว่าเอ๊ะพูดอะไรนะเขาก็จะต้องฟังนะคะ ตั้งใจฟังสักนิดหนึ่งแล้วก็จะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วปันก็เป็นกะเหรี่ยงแท้นะคะ นี่ ก็เลยใส่ชุดจะไม่เหมือนกันนะคะ
รู้รู้ รู้รู้รู้ โลโล โล โล2 3 4 5 6 7 8 9 0โลโล โลโล โลโล
ตอนนี้เริ่มวินเทียนกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปไหว้พระพุทธรูปก่อนนะคะ นี่ต้องต่อแถวแบบนี้ค่ะ ทีละขั้นตอนนะคะ ไปค่ะ ไปชมกัน
ลง สำหรับก่อนที่จะเวียนเทียนนะครับ เราก็จะมีการส่งน้ำพระประธานก่อนนะฮะ หรือส่งน้ำพระพุทธรูปนะครับ เมื่อพร้อมด้วยเลขานะฮะมาร่วม งานประเพณีก่อ เจดีย์ทรายแล้วก็เวียนเทียนนะครับ
นิมนต์เองเลยครับ นิมนต์เองของท่านนายกวางฝั่งนี้ของท่านนายกวางของแค่นี้
เสี่ยงไม่เอาเลยแชมป์โอ้ก็เสียงไม่โอ้นี้เพราะว่าลำโพงนี้เขา เนี่ย ไอ้มือเป็นไรแล้วนะพูดมันยัง ไฟมันจะขึ้น
นะอย่าง
มันไม่งอไปนู่น
หมดไฟแล้วเจ๊เราหมดไฟ ไปล็อกโทรเลย ยังไม่ถ่ายรูปกับร้านด้วยนะมั้ง ไปตรงกูเยอะ ยังไม่ได้ไม่จะเอาอีกสัก9 รอบไหม
น้องน้องปักของอาด้วยสิ น้องเอาทูบปักในนี้เลยเหรอ
อันนี้ก็หลังจากวินเทียนเสร็จแล้วก็เราก็จะมาปักธูปเทียนกันนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือเดี๋ยวปันจะพาไปดูนะคะว่าแต่ละอันนี้คือเขากดเจดีย์ไซน์กันสวยมากเลยนะคะ ตอนแรกแบบไม่ได้แบบเดินเข้าไปดูให้มันชัดๆไงนี่ อันนี้ของน้องเป็นรูปหัวใจนะคะ โอ้โห
แม่ถ่ายด้วยพี่ถ่ายด้วย
แบบไหนบิว เออว่าสิ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ และตอนนี้ปันก็จะให้ป้าเนี่ยมาอธิบายให้เราฟังกันนะคะ ว่าทำไมเราต้องกอดเจดีย์ทรายแล้วก็วินเทียนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะถามป้านะคะ ป้ามาจากเพราะอะไรแล้วคะ
เลยใช่ไหม เริ่มจากก่อเจดีย์ทรายใช่ไหม
ค่ะ
คือความเชื่อแต่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วไง คือเหมือนได้เทศกาลจะต้องก่อเจดีย์ทรายก็คือเหมือน ให้อยู่เย็นเป็นสุขอะไรเหมือนพวกเม็ดทรายอายุยืนอะไรพวกเนี้ย
ก็คือว่าการก่อเจดีย์ทรายอะเหมือนให้เป็นแบบ
อยู่ร่มเย็น
ใช่
แล้วก็เหมือนเกาะกลุ่มกัน น้ำเม็ดทรายเนี่ยดูมันแน่นให้มันปึกแผ่นกันนะประเภทนั้น
ก็คือเป็นความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง
โบราณ
คนเฒ่าคนแก่กันนะคะ แล้ววินเทียนนะป้า
ก็ไม่รู้แบบนั้นเสร็จก็เหมือนเราต้องเวียนเป็นสิริมงคลอะไรอย่างนี้
อ๋อนั่นแหละค่ะ ก็แบบความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่แบบสมัยก่อนนะคะ เขาก็อยากจะรักษาประเพณีของชาวกะเหรี่ยงต่อไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็เลยทำให้มา คือยังไงอะก็คือทำให้เราเห็นนะคะ คนรุ่นเก่าๆคนรุ่นใหม่ๆจะได้ทำตามกันนะคะ ใช่ไหมป้า
เออใช่ จะอนุรักษ์ด้วย
ใช่ค่ะ
อนุรักษ์ให้ลูกหลานเด็กๆมาดูอะไรเงี้ย
ก็เลยจะมี
เป็นความเชื่อของกะเหรี่ยง
สาวๆจะมากันนะคะเด็กๆก็จะมากัน
ที่ยาคาที่ทำไว้ก็คือหมายถึงว่ากะเหรี่ยงอธิษฐานว่าชาติหน้าเอา ได้อยากได้ผมสวยๆก็ขอปักเป็นยาคา
อ๋ออันนี้คือยะคา
ยาคา คืออธิษฐานเราอธิษฐาน ความเชื่อมันหลายอย่างถ้าก่อเจดีย์ทรายก็คือเหมือน ให้คนมันปึกแผ่นกันแล้วก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอะไรเงี้ย แต่ถ้าความคิดเหมือนที่สนุกสนุกก็สาวๆมาก่อ
เจดีย์ทรายเพื่อความสวยงามอะไรอย่างนี้นะป้าเนาะก็คือทุกอย่างก็มีความหมายนะคะ
แต่ผมนี่คือจำได้ว่าคนแก่เขาบอกว่าอธิษฐานให้ผมยาว
ผมสวยงาม
ผมสวยชนะอะไรเงี้ย
ก็ความหมายก็จะประมาณนี้นะคะ
แต่ก่อได้แค่สิ้นเดือน 5นะ
อ๋อถึงสิ้นเดือน5นะคะ
ก่อได้แค่นั้นเลยกว่านั้นก็ไม่ได้แล้ว
ก็วันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของป้าที่จัดงานแบบนี้นะคะ
ใกล้ๆสิ้นเดือน 5
ใช่แล้วหมู่บ้านปันเนี่ยก็จะเป็นวันที่30 เมษาค่ะนั่นก็คือสิ้นเดือน5พอดีใช่ไหมป้า
พอดี
ก็คือหลังสิ้นเดือน5ก็จะไม่มีแล้วนะคะจัดงานแบบนี้และอีกอย่างเนี่ยชาวบ้านก็จะถือว่าทำไมเดือน5เนี่ยเขาไม่ให้ทำการแบบทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรป้า
อันนี้ไม่รู้โบราณแต่ดั้งแต่เดิมแล้วเขาก็ถือกันมาตลอดอะเดือน 5นะ
อ๋อเขาก็ถือนะคะ
เออ
คือไม่ให้ตบเติมบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
เออเออ
มีปัญหาก็คือปล่อยทิ้งไว้ก่อนค่ะแล้วค่อยหลังสิ้นเดือน5ก็ค่อยมาทำต่อนะคะ
อา อา
อ๋อความหมายก็จะประมาณนี้นะคะ
อา
แล้วปันยังเล่าไม่จบนะคะเดี๋ยวป้าจะบอกให้ค่ะมีความหมายของเจดีย์กับเสาธงเสาหงใช่ไหมป้าเสาหงโอเคค่ะ
สาหงสาหง
ป้าพูดได้เลยค่ะ
ไอ้เจดีย์เนี่ยหมายถึงคือความเชื่อของกะเหรี่ยงดั้งเดิมอะ เก็บของมีค่ากับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ คือเราอธิษฐานของที่ถ้าเราจะเอาเหมือนเงินเหมือนทองอะไรเงี้ยเราจะเก็บไว้ในเจดีย์ แล้วเราอธิษฐานว่าชาติหน้าเราขอแบบขอเป็นของเราอีกเราขอเป็นเจ้าของอีก ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อยู่ในนี้
อ๋อป้าที่หนูหมู่บ้านหนูอะคือหนูเห็นเขาเอา
เมื่อก่อนของเก่าเห็นเปล่า
เงินเม็ดเงินเม็ดทองอะไรอย่างเงี้ยไป
เม็ดเงินทอง ใช่
โยน ไว้ในเจดีย์ใช่ไหม
เข้าไป ไป
แล้วเสาหงส์อะป้ามีความหมายยังไงอะ
เก็บไว้ สาหงคือเสาที่เป็นนับถือของพวกกะเหรี่ยงนี่แหละแต่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน แล้วถึงเวลาจะต้องเวียนแค่ไอ้สิ้นเดือน 11นะ สิ้นเดือน 11คือจะเป็นเขาเรียกไอ้ที่ถักนะมีอีกอันหนึ่งจักรโวเขาเรียกจักรโวถึงเวลาแล้วแบบพวกเราจะปล่อยลงมาที่ทำพิธี อืมเออ
มันก็มีแค่นี้ใช่ไหมป้า
เออ
แล้วที่นี่ก็คือเป็นศูนย์กลางของชาวกะเหรี่ยงตำบลยางหักนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดใหญ่เอาไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ช่วงไหนอะป้าที่เขาจัดงานกันนะ
ของตำบล ตำบลยางหัก ก็ถ้าเนี่ยสิ้นเดือน 5เริ่มของปีใหม่ก็กินข้าวใหม่อาบุญสร้าง
มีเข้าใหม่เอา
แล้วพอต่อจากนั้นก็เนี่ยเวียนเจดีย์ เวียนศาลาเอ๊ยเนี่ยก่อเจดีย์ใส่เออแล้วอีกหน่อยก็จะเป็นข้าวห่อเดือน
ก็งานคืองานนี้ ค่ะ
9ให้เลยถึงเดือน 9 ก่อนเดือน 9กินข้าวห่อมัดแขนอะอ้างมีทองอะ
ค่ะ เอามีธงคือเรียกขวัญ
เอออ้างมีทอง
ขอเข้าภูแข่งนะคะ
ผูกแขนแล้วก็มาเดือน 9เสร็จก็มาเดือน 11นี่แหละ
ก็มีหลายงานอยู่นะ
รายงานอยู่เดือนหนึ่งของปีหนึ่งอะของกะเหรี่ยงมีงานอยู่
ใช่ค่ะ แล้วแถวนี้ก็จะอยู่ใกล้วัดชับปะหวายใช่ไหมป้าหน้าบ้านป้า
วัดภูหวาย
ผู้หวาย
วัดป่าภูหวาย
โอ้ป้าผู้หวายขอโทษทีค่ะ
เออ วัดป่าภูหวาย
ชับปะหวาย ก็มาเที่ยวทำบุญกันได้นะคะที่นี่ก็จะอยู่ตำบลยางหะอำเภอปากท่อ
ได้ อา
อ๋อหมู่บ้านหินสีค่ะ
เป็นสี
หินสีจังหวัดราชบุรีนะคะทุกคน
นี่ศูนย์อันนี้ที่อยู่นี่คือศูนย์วัฒนธรรมไทยกะเหรี่ยง
ใช่ค่ะ
บ้านหินสี วงละมันเป็นคุ้มเล็กๆด้วยแต่ชื่อหมู่บ้านใหญ่แต่อยู่ในคุ้มซอยคุ้มผู้หวาย
ของผู้ไหว
เออแต่บ้านหินสีนั่นแหละ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้ความรู้จากป้าเยอะเลยนะคะกับอะไรประเพณีของชาวกะเหรี่ยงนะคะ
เยอะอ่า
ป้าก็ให้ความรู้กับเด็กรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะคะเพราะปันปันก็ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเหมือนกันค่ะเราก็จะได้สืบทอดอะไรอะป้า
เออใช่ใช่ใช่อย่าให้เด็กๆสืบทอด
ของชาวกะเหรี่ยงต่อไปเนาะเพราะ ใช่เพราะเราก็ไม่อยากให้หายไปอะเพราะว่าเด็กสมัยนี้ก็แบบ ยังไงอะ
ตามสมัยเลย <chuckles>
ทันสมัยอะนะคะทันสมัยไปหมดแล้ว
เดี๋ยวจะ ของเก่าๆไม่ค่อยรู้แล้วเออ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณป้ามากนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกหนูค่ะ
จ้า <chuckles> จ้า
ก็ตอนนี้ปันก็เขาก็จัดงานเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วค่ะปันก็จะกลับบ้านแล้วเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้
อ่า
สวัสดีค่ะ ไปค่ะป้าเรากลับบ้านกันค่ะ
จ้ะ